บ่มีเวียกเฮ็ดบ่เอารถมาเล่นตมเลย ฮะบ่มีเวียกเฮ็ดบ่เอารถมาเล่นตม
อยากเฮ็ด
<laughs> เออพี่น้อง อ๋อเอาไม้ห้องแล้วมันบ่นี่
ว่างแล้วไม่จำเบิดเลย
โอ้ มันเป็นตมนะครับผม มาหมางกันแท้ เพิ่นจะเอารถมาไถ ปลูกอ้อยละมั้งครับ โอ้ลมพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม สวัสดีครับผม พอกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับช่องเพทาย Channel นะครับผม โอ้ยเป็นหยังนอบาทนี่เนาะ เอาลงมาเฮ็ดอีหยังล่ะเนี่ย รถน้องติดลมนะครับผม คูโบต้า M8540 นะครับผม โอ้ยมันคากันแท้นี่ โอ้ผมมีหม่องอยู่เลยครับผมมีหม่องยืนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ได้เอา 6,600 เสียแขกมา ดึงนะครับผม แต่ว่าเสียแขกบ่อยู่นะครับ เสียแขกไปธุระนะครับก็เลยได้ตัวแทนมา ขับแทนนะครับเสียแป้งครับเสียแป้งเสียแป้ง6,010นะครับผม บ่มีเวียกเฮ็ดบ่เอารถมาเล่นตมเลย ฮะบ่มีเวียกเฮ็ดบ่เอารถมาเล่นตม
อยากเฮ็ด
<laughs> เออพี่น้อง อ๋อเอาไม้ห้องแล้วมันบ่นี่
ว่างแล้วไม่จำเบิดเลย
โอ้ มันเป็นตุ่มนะครับผม มาหมางกันแท้ เพิ่นจะเอารถมาไถ ปลูกอ้อยละมั้งครับ โอ้ลมพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม ขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องไปนาก็ย่านลมทั้งสี่ล้อนะครับ เลยได้จอดถ่านะครับผม จอดถ่ารถมาดึงนะครับ นางฟ้ารถไถเฮากับมาครับ คนละคนเด้อครับ คนละคนครับ นางฟ้ารถไถรถคันนี้เด้อ เอาไม้ห้องแล้วมันบ่ขึ้นเนาะ โอ้ยก็บ่ขึ้นแหละพี่น้องเอ้ยถอยหลังมันบ่ขึ้นดิ มันจะไปนาแหละไปนาก็ไปนาจมไปนาเล็กแล้วนี่ ครับ ต้องถ่ายมันไอ้นี่ซะก่อน ถ่ายมันกล้ามก็นี่ก่อน น้ำมันยังอึมให้หน้าอยู่ ข้าจะโดนหรอปะนี่
ข้าวมื้อเช้านี่
ข้าเมื่อเช้านี้ พอดีผมไปถ่ายคลิปไอ้ อีกรถอีกคันหนึ่งนะครับผมเห็นน้องเพิ่นโทรไปหาครับว่ามาดึงรถที่แน่ว่าท่านผมก็อยู่อีกคนละหม่องนะก็เลยให้จอดถ่าครับ ถ่าประมาณชั่วโมงกว่าๆพุ่นละ ครับก็เลยได้มา
พี่ทวัฒน์
อ๋อ เนี่ยครับถ่าผมประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมกลับมาพอดี ก็ได้เอารถเสี่ยแขกมาครับ แต่ว่าเสี่ยแขกก็อยู่ <laughs> เสียแขกไปซิดเบ็ด อันนี้เสียแป้งเสียแป้ง เสียแป้งเสียแป้งตีนผี6610ครับโอ้ทีมงานนี่มีแต่บักธรรมดาได้อพี่น้องมีแต่บัก ตีนผีทั้งนั้นเลยครับ
แต่ผู้เหยียบมันต้องไปตัวครับ
อันนี้ก็มาเข็นรถค่านี่ครับอันนั่งเครื่องรถอะนะ แต่ว่ามือรถค่าผมบ่ได้อยู่ครับผมไปธุระ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นโอ้ย
เหยียบมันบ่ไปตัวครับรถนี่
เออมันบ่เหยียบมันก็บ่ไปแล้วรถอะนะ มาครับ มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับ ไป ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ครับผม ฮะ มันจะต้องใช้จังหวะ ทกน้ำนะครับผมมันยังขึ้น ถ้าบ่ทกมันก็ หันเฮาดึงซ่ามันบ่ค่อยอยากขึ้นครับพี่น้องคือคล้ายก็คือต่ำตอแล้วครับ นี่ครับ ถือว่า สำนี่ถือว่า <laughs> โอ้จุดออกน้ำพี่น้อง สำนี่ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับนี่ ห้องไม่ก็บ่ขึ้นนะครับผม เรียบร้อยครับ เออจังได้รถมาเล่นตุ่ม ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะพาน <laughs> เรียบร้อยครับ ถือว่าขึ้นอยู่ก็ยังว่าถือว่าใครนะครับผมถ้าบ่ขึ้นนี่ งานเขานะครับ มึงอยากลองวะ อยากลองไหมอยากลองมึง เอาเล่นเอาอีหลีครับโอ้โซเฟอร์ก็แน่นอนแต่ว่า ไปแล้วครับ เสียลายเข้าไปแล้ว โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับ มื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ